ข่าวด่วน ประกาศปภ. 62 จังหวัดโดนแน่ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันพุธที่ 5 เมษายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา จากประกาศของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 62 จังหวัด เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยแบ่งเป็นภาคเหนือ 17 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัด ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน 25 จังหวัด ภาคเหนือ 17 จังหวัด เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ และอุทัยธานี ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัด จะเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ทางตอนบน รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล 25 จังหวัด ได้แก่ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากล่าสุดปภ.แจ้งเตือน 62 จังหวัด ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รับมือพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 6-9 เมษายน 2566 โดยล่าสุด 5 เมษายน 2566 กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง หรือกอปพก.โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ติดตามสภาวะอากาศ พิจารณาปัจจัยเสี่ยง กอบกับกรมอุตุนิยมวิทยา ล่าสุดได้ออกประกาศแจ้งเตือน 2 ฉบับแล้ว แจ้งเตือนบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้ประเทศไทยทางตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างและภาคตะวันออกก่อน ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคเหนือจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป โดยมีพื้นที่เสี่ยงภัยขอให้ระวังสถานการณ์พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในช่วงวันที่ 6-9 เมษายน 2566 ตามที่แอดมินได้ไล่เลียงไปนะครับ ดังนั้นในด้านของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางหรือกอปภก.จึงได้ประสาน 62 จังหวัดทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ทางตอนบน รวมถึงศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตในพื้นที่เสี่ยงภัย เตรียมพร้อมรับมือพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง และจัดทีมปฏิบัติการพร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัยเข้าประจำพื้นที่เสี่ยงภัย เพื่อเผชิญเหตุและช่วยเหลือประชาชนได้ทันที ทั้งนี้ให้จังหวัดติดตามสถานการณ์และแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยรับทราบล่วงหน้าและแจ้งกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดตลอดจนประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมทั้งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยขอให้ติดตามสภาพอากาศและข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดและเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยที่อาจจะเกิดขึ้นขณะเกิดพายุฤดูร้อนให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่าสำหรับเกษตรกรป้องกันผลผลิตทางการเกษตรที่อาจจะได้รับผลกระทบในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับโดยหาไม้ค้ำยันและหาเชือกผูกรัดกิ่งก้านสาขาเพื่อป้องกันพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายนะครับ ทั้งนี้ประชาชนสามารถติดตามประกาศแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าได้ที่แอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert และหากได้รับความเดือดร้อนสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 โดยเพิ่มเพื่อนทางไลน์ ID @1784ddpm รวมถึงสายด่วนนิรภัย 1784 ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อประสานให้การช่วยเหลือต่อไป รวมถึงสามารถติดตามข่าวได้ที่ช่องทาง YouTube วาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ เนื่องจากในวันนี้ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้บริเวณความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน การปกคลุมในครั้งนี้จึงทำให้มีอากาศร้อน จนถึงร้อนจัดเข้ามาในบางพื้นที่รวมถึงมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ส่วนพื้นที่ในบางส่วนก็จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ นำความชื้นเข้ามาปกคลุมอีสานตอนล่างและภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่รวมถึงลมกระโชกแรง ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงเหนือปกคลุมภาคใต้อ่าวไทยและทะเลอันดามัน ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนลักษณะของฝนในช่วงวันที่ 6-9 เมษายน จะเป็นปัจจัยที่แผ่ลงมาปกคลุมจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาจากจีนลงมาปะทะกับอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมของประเทศไทยทางตอนบน ปัจจัยที่ 3 คือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดแผ่นำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนจากอ่าวไทยรวมถึงทะเลจีนใต้ ซึ่งมีกำลังแรงเพิ่มมากขึ้นดังนั้นประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนอากาศร้อนจัดจึงทำให้เป็นปัจจัยที่เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นนะครับ ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ อาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้โดยจะเริ่มมีผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างและภาคตะวันออกก่อน ส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไป ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้นะคะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนรวมถึงภาคกลางตอนบน มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมากเนื่องจากการระบายของอากาศไม่ดี ส่วนภาคอื่นๆมีการสะสมน้อยถึงปานกลาง เนื่องจากยังคงมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุม และมีฝนตกในบางพื้นที่ ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 5-6 เมษายน 2566 อากาศร้อนโดยทั่วไปมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 18-27 องศาและสูงสุด 36-41 องศาจากลมตะวันตกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่และจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยจนถึง 10% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญชัยภูมิมุกดาหารนครราชสีมาและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาและสูงสุด 38-40 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 38-41 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกในวันนี้จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองเล็กน้อยถึง 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศา สูงสุด 33-40 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อน และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 34-39 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 30% ของพื้นที่ ส่วนมากในนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-38 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา 20% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 33-37 องศา จากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ